บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดการปะทะกันระหว่างหวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อ พื้นดินที่นี่เรียบมากพูดให้ถูกก็คือที่นี่ดูไม่เหมือนโลกแห่งความเป็นจริงเลยไม่มีพืช เมื่อพวกเขาปีนขึ้นไปบนเนินเขาพวกเขาเห็นฉากหนึ่งที่ทำให้ผมของพวกเขาตั้ง ด้านหลังเนินเขานี้แนวกระดูกและโครงกระดูกสีขาวขนาดใหญ่หันศีรษะไปเกือบเท่ากัน ในเบ้าตาของพวกเขาไฟวิญญาณสีแดงเริงระบำมีโครงกระดูกหลายร้อยตัวหมุนไปพร้อมกัน ไฟวิญญาณในดวงตาของพวกเขาเต้นแรง ทำให้เกิดรัศมีจางๆในอากาศช่างเป็นฉากที่น่าตกใจจริงๆหวังตงเอ๋ออุทานเกือบจะโดยไม่รู้ตัว แต่โครงกระดูกกลุ่มใหญ่ๆหยุดเพียงครู่หนึ่งและพุ่งเข้าหาพวกมันทันที ฮั่วอีเฮ่ากล่าวว่าลมหายใจใดๆก็ตามมีแรงดึงดูดอย่างมากสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ตาย หากพวกมันได้รับเนื้อและเลือดของเรา มันจะส่งเสริมวิวัฒนาการของพวกเขาในระดับที่ดี สิ่งมีชีวิตใดๆที่ไม่ตายสามารถพัฒนาต่อไปและเข้าถึงห่วงโซ่อาหารได้ ครูบอกฉันในความทรงจำของเขาว่าเขาทิ้งสิ่งมีชีวิตอันเดดไว้ทั้งหมดสิบสามตัว ในดินแดนแห่งความตายนี้ซึ่งโครงกระดูกธรรมดาประเภทนี้อ่อนแอที่สุด ให้ฉันทดสอบความแข็งแกร่งของพวกเขา เป้ยเป้ยก้าวไปข้างหน้าและยืนอยู่ตรงหน้าฮัวอี่เฮ่าและหวังตงเอ๋อ หลังจากนอนอยู่บนเตียงเป็นเวลานานเขาก็มีอาการคันไปทั่วทั้งร่างกายแล้ว แม้ว่าเขาจะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่แต่อย่างน้อยความแข็งแกร่งของเขาก็กลับมาอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเผชิญหน้ากับโครงกระดูกเหล่านี้เขาก็รู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะต่อสู้เช่นกัน ในไม่ช้าโครงกระดูกเจ็ดหรือแปดตัวก็รีบวิ่งขึ้นมาอาวุธของพวกเขาคือร่างกายของพวกเขาเอง โครงกระดูกรีบวิ่งขึ้นมาก่อนเหยียดกรงเล็บกระดูกของมันออกตรงไปที่หน้าอกของเป้ยเป้ยแล้วคว้ามันไว้ ในอากาศมีเพียงเสียงคลิกของโครงกระดูกขณะที่พวกมันเคลื่อนไหว ไม่ว่าความแข็งแกร่งของหวังตงเอ๋อจะไม่อ่อนแอไปกว่าเป้ยเป้ยมากนัก แต่เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ใบหน้าที่สวยงามของเธอก็ซีดลงสาวคนไหนไม่กลัวโครงกระดูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่นี้เต็มไปด้วยบรรยากาศที่มืดมนและความแข็งแกร่งของเขาเองถูกจำกัด ฮัวอีเฮ่ายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลอย่าลืมว่าครูทิ้งโลกนี้ไว้ให้ฉันฉันเป็นนายของโลกนี้ แครก เป้ยเป้ยเหวี่ยงแขนขวาของเขาแล้วทุบแขนของโครงกระดูก ที่พุ่งเข้ามาข้างหน้าเขาก่อน เขาก้าวไปด้านข้างครึ่งก้าวแล้วคว้าซี่โครงของโครงกระดูกด้วยมือขวาอันแรงกล้า เขาโยนโครงกระดูกขึ้นและชนเข้ากับโครงกระดูกสองตัวที่อยู่ใกล้ๆหลังจากนั้นทันทีแหวนวิญญาณวงแรกก็สว่างขึ้นและกรงเล็บมังกรฟ้าร้องก็ยิงออกไป ทำลายโครงกระดูกอีกสองตัวที่อยู่รอบตัวเขา หลังจากที่โครงกระดูกเหล่านี้แตกสลาย ไฟวิญญาณที่แต่เดิมที่แผดเผาในกะโหลกศีรษะไม่ได้ดับลง แต่บินขึ้นไปในอากาศทันทีและหนีไปในระยะไกล แต่ก็ไม่มีข้อยกเว้น ฟ้าร้องและสายฟ้าเป็นการรวมตัวกันของพลังงานอันชอบธรรมระหว่างสวรรค์และโลก พวกมันทำลายล้างวิญญาณอย่างมาก ไฟวิญญาณของโครงกระดูกเหล่านี้ไม่ได้ทรงพลังมากนัก ขณะที่ฮัวอีเฮ่าพูดเขาก็ชี้มือขวาของเขาไปที่พื้น โครงกระดูกที่เพิ่งถูกทำลายโดยเป้ยเป้ยได้รับการจัดระเบียบใหม่ด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ และเปลวไฟที่เต้นระบำในดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีเทา พวกเขาไม่ได้โจมตีเป้ยเป้ยอีกแต่หันกลับมาและรีบไปหาเพื่อนของพวกเขา จากนั้นฮัวอีเฮ่าพึมพำคาถา โบกมือขวาของเขา และแสงสีเทาก็ปรากฏขึ้นจากท้องฟ้า โจมตีโครงกระดูกโหลที่ด้านหน้าของกองทัพโครงกระดูกทันที โครงกระดูกหลายสิบตัวสั่นอย่างกระทันหันและจากนั้น ไฟวิญญาณในเบ้าตาของพวกมันก็พุ่งออกมาจากเบ้าตาโดยตรงและพุ่งขึ้นไปในอากาศ ช่วงเวลาต่อมาไฟวิญญาณก็ตกลงสู่ดวงตาของพวกเขา โครงกระดูกเหล่านี้หันกลับมาแล้วรีบวิ่งไปหาสหายเก่าของพวกเขา น้องชายคุณสามารถควบคุมพวกเขาได้หรือไม่ เป้ยเป้ยกล่าวด้วยความประหลาดใจ ฮัวอีเฮ่าหัวเราะเบาๆและกล่าวว่า ฉันสามารถควบคุมโครงกระดูกเหล่านี้ได้ ซึ่งมีพลังการต่อสู้ที่แท้จริงเกือบจะเหมือนกับคนทั่วไป ฉันไม่จำเป็นต้องใช้เวทมนต์ด้วยซ้ำ หากฉันสามารถฝึกเวทมนต์อันเดตที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้อยู่ด้านบนได้ ถ้าอย่างนั้นฉันก็สามารถเป็นเจ้าแห่งโลกได้จริงๆแม้กระทั่งตอนนี้ ด้วยตราสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณที่อาจารย์ของฉันทิ้งไว้ สิ่งมีชีวิตอันเดตที่นี่ก็ไม่สามารถทำร้ายฉันได้ ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าทำไมฉันถึงบอกว่ามันปลอดภัยอย่างแน่นอน ที่จะแอบเข้าไปในลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าฉันพบกับอันตราย ฉันสามารถซ่อนตัวที่นี่ได้ตลอดเวลาไม่ว่าลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ไม่มีทางที่พวกเขาจะเข้าไปในดาวเคราะห์ที่อาจารย์สร้างขึ้นเพื่อจับฉันได้ เป้ยเป้ยพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่าน้องชายฉันคิดว่าคุณทำให้ฉันเชื่อ แม้ว่าฉันจะยังไม่อยากให้คุณเสี่ยงอย่างไรก็ตามเวทมนต์อันเดตของคุณนั้นแปลกและทรงพลังจริงๆแต่คุณต้องจำไว้ว่าปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายอยู่ที่นี่ โลกของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบรรดาสามประเทศที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัว มีชื่อเสียงที่แย่มากที่จริงแล้วการแสดงเวทมนต์อันเดตของคุณในทวีปโต้หลัว ก็ไม่ต่างจากปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นทำไม่ได้ แม้แต่ในสถาบันการศึกษาก็ตาม ฮัวอีเฮ่าพยักหน้าและกล่าวว่าพี่ชายฉันเข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึง ไม่ต้องกังวลเว้นแต่มันเป็นเรื่องของชีวิตและความตาย ไม่เช่นนั้นฉันฮัวอีเฮ่าเป็นเพียงเจ้าของจิตวิญญาณการต่อสู้คู่ ฉันเป็นเพียงปรมาจารย์วิญญาณแฝดนักรบ และเนโครแมนเซอร์ก็คือถังวู่ไม่ใช่ฉัน เป้ยไปยิ้มและพูดว่าน้องชายเป็นคนฉลาดตราบใดที่คุณเข้าใจ ฮั่วอีเฮ่าถอนหายใจเบาๆและพูดว่าไม่ว่าจะเป็นนิกายถังหรือสถาบันสื่อไหลเคอของเรา ก็ไม่มีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย หวังตงเอ๋อเงียบอยู่ข้างๆเขาฮั่วอีเฮ่าหันไปมองเธอตงเอ๋อ หวังตงเอ๋อกล่าวว่าหยุดพูดได้แล้วฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไร ฉันมีคำขอเดียวเท่านั้นถ้าคุณไปผจญภัยคุณต้องพาฉันไปด้วย สิ่งที่คุณอยากให้ฉันเป็นก็ดีไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนฉันก็อยู่ ตกลงฮั่วอีเฮ่าเห็นด้วยอย่างมีความสุข เขารู้ว่านี่คือสัมปทานที่ใหญ่ที่สุดของหวังตงเอ๋อเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะไม่ปล่อยให้เธอติดตามเขา หวังตงเอ๋อเองก็เป็นจักรพรรดิวินด้วยเวทมนต์อันเดชของเขา เองเป็นหลักประกันโอกาสที่จะเกิดอันตรายไม่สูงนัก กลับไปกันเถอะเมื่อเห็นว่าโครงกระดูกที่ควบคุมโดยฮั่วอีเฮ่าไม่สามารถหยุดเขาได้อีกต่อไป เขาเปิดประตูกุญแจลับอีกครั้งทั้งสองอยู่ข้างๆเขาและทั้งสามก็เข้าไปในประตูด้วยกัน ด้วยแสงสีเทาโครงกระดูกทั้งหมดที่ฮั่วอีเฮ่าควบคุมก่อนหน้านี้ก็เฉื่อยชาและไม่เคลื่อนไหว โลกทั้งใบของอันเดดก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แสงแวบขึ้นมาอีกครั้งและฮั่วอีเฮ่าและคนอื่นๆก็กลับไปที่ห้องของเป้ยเป้ย เป่ยเป่ยยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าฉันรู้สึกดีมากที่ได้กลับมาพูดตามตรงฉันไม่ชอบสถานที่เย็นๆแบบนั้น หวังตงเอ๋อพูดทันทีฉันไม่ชอบมันอีกแล้วทวีปโต้หลัวของเราที่มีแสงสว่างนั้นสวยงามที่สุด ฮั่วอีเฮ่าหัวเราะและพูดว่าใครจะอยากไปที่นั่นเว้นแต่จำเป็นจริงๆ เอาละพี่ชายพักผ่อนเยอะๆแล้วเราจะกลับไปฝึกซ้อมต่อ เมื่อเร็วๆนี้ฉันได้พบวิธีการบางอย่างที่สามารถเร่งความเร็วได้ เพิ่มการดูดซึมเลือดในร่างกายของฉันสุดยอดสวรรค์น้ำแข็งและพลังหยวนดินจะต้องได้รับการฟื้นฟูโดยเร็วที่สุด เมื่อถึงเวลานั้นฉันจะมั่นใจมากขึ้นแม้ว่าฉันจะเป็นความลับก็ตาม การแข่งขันได้มาถึงรอบสุดท้ายของการแข่งขัน และมีบรรยากาศที่ตึงเครียดมากกว่าในรอบคัดออกครั้งแรก รอบเจอพบหมดรอบสุดท้ายจะตัดสินแปดจุดสุดท้าย นี่เป็นการแข่งขันครั้งแรกที่มีนิกายเข้าร่วมการแข่งขันและมีปริมาณทองสูงกว่าการแข่งขันครั้งก่อนมาก ความสามารถในการเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้าย ด้วยทีมที่แข่งขันกันมากกว่าร้อยทีมจะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของคนคนหนึ่งได้อย่างไม่ต้องสงสัย ไม่มีใครจะใส่ใจกับกระบวนการมีแต่ผลลัพธ์เท่านั้น วันนี้และพรุ่งนี้รอบสุดท้ายนี้จะเสร็จสิ้น ในการแข่งขันรอบสุดท้ายนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามในบรรดาเกมทั้งหมดในรอบสุดท้ายนี้ไม่ใช่ทุกเกมที่เข้มข้น บางทีมถูกกำหนดให้ไม่มีความหวังที่จะปรากฏตัวอยู่แล้วจะไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างเต็มกำลังอีกต่อไป แต่ผู้ที่ต้องพึ่งพาชัยชนะครั้งสุดท้ายเพื่อกำหนดอันดับต้องต่อสู้อย่างดุเดือด แน่นอนว่ายังมีอีกสถานการณ์หนึ่งคือทีมที่ถูกกำหนดให้ผ่านเข้ารอบแล้วพวกเขาจะทำผลงานอย่างไรในรอบสุดท้าย กลุ่มแรกเกมแรกทีมสถาบันสื่อไหลเคอร์พบกับทีมนิกายถังนั่นคือกรณี ในการแข่งขันแบบพบกันหมดหกรอบก่อนหน้านี้พวกเขารักษาสถิติที่ดีในการชนะหกเกม ไม่ว่าผลลัพธ์ของรอบสุดท้ายนี้จะเป็นอย่างไร พวกเขาก็ถูกกำหนดให้ผ่านเข้ารอบแล้วในกรณีนี้พวกเขาจะเล่นเกมประเภทไหน ผ่านเข้ารอบด้วยอันดับที่หนึ่งในกลุ่มแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับอันดับที่สองในกลุ่ม ผู้ชมทุกคนต่างให้ความสนใจกับเกมนี้ ในขณะนี้สถานที่ทั้งหมดเงียบสงบ ทุกคนมองไปที่ฉากบนเวทีการแข่งขันและรู้สึกกระหายน้ำโดยเฉพาะผู้ชาย บนเวทีการแข่งขันที่ยืนประจันหน้ากันนั้นมีสาวงามสองคนที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน ผมสีฟ้าอมชมพูยาวเหมือนกันสยายไปทางด้านหลังข้างหนึ่งมีคลื่นลูกใหญ่และอีกข้างมีผมตรงเรียบลื่น ชุดหนึ่งคือชุดสีเขียวเข้มแบบดั้งเดิมของเชรคและอีกชุดคือชุดสีน้ำเงิน น่าทึ่งไม่แพ้กันพวกเขาปรากฏตัวบนสนามแข่งขันในเวลาเดียวกัน แข่งขันรอบที่แล้วเพิ่งยอมรับว่าเป็นพี่น้องกัน ในบริเวณรอใบหน้าของฮัวอีเฮ่าน่าเกลียดมากและเขาก็เสียใจ ตอนนี้เมื่อเขากำลังจะขึ้นเวทีด้วยตนเองเพื่อประกาศว่านิกายถังยอมแพ้การแข่งขันแล้ว หวังชิวเอ๋อซึ่งเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงกล่าวว่าคุณไม่สะดวก อย่างไรก็ตามคุณแค่ยอมรับความพ่ายแพ้ฉันจะไป ดังนั้นหวังตงเอ๋อจึงขึ้นไปบนเวทีแต่เมื่อผู้ตัดสินบูโปโตลัวขอให้ผู้หญิงสองคนเข้ารับตำแหน่งตามลำดับ หวังตงเอ๋อไม่ได้พูดอะไรเขาหันกลับมาแล้วเดินไปที่ขอบเวทีการแข่งขัน เธอไม่ยอมรับความพ่ายแพ้หรือเธอไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยซ้ำ เธอจะทำอะไร ในอีกด้านหนึ่งหวังชิวเอ๋อก็ถอยออกไปด้วยใบหน้าที่ไร้ความรู้สึก เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงสองคนแข่งขันกันเพื่ออำนาจสูงสุด สายตาของทุกคนในนิกายถังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวล ฮัวอีเฮ่าไม่สามารถหยุดมันได้ในตอนนี้แม้ว่าฉันต้องการก็ตามเวทีการแข่งขันมีโล่กันเสียง นอกจากนี้เมื่อเกมเริ่มต้นผู้เล่นเพียงคนเดียวบนเวทีจะเป็นตัวแทนของทีม หวังตงเอ๋อเองก็นิ่งเงียบและไม่มีใครสามารถหยุดเกมนี้ได้ ผู้หญิงคนนี้ใบหน้าของฮัวอีเฮ่าเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกังวลใจ อย่าประมาทได้ไหมด้านหนึ่งคือผู้หญิงที่เขารัก และอีกด้านหนึ่งคือหวังชิวเอ๋อซึ่งเขาค่อนข้างพัวพันด้วย อันที่จริงฮัวอีเฮ่ารู้สึกเสมอว่าเขาเป็นหนี้เธอไม่ว่าอันไหนก็ไม่อยากเห็นมันเจ็บ ในขณะนี้เขาต้องการจับหวังตงเอ๋อจริงๆอุ้มเธอไว้บนตักของเขาและตีก้นเล็กๆของเธอ บนเวทีการแข่งขันหวังตงเอ๋อมองไปที่หวังชิวเอ๋อจากระยะไกล และค่อยๆยกมือขวาขึ้นที่ด้านข้างของร่างกายดวงตาของหวังชิวเอ๋อรีลงเล็กน้อย และทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรแต่ดวงตาที่พวกเขามองกันในเวลานี้เฉียบคมมาก ในสายตาของผู้ชม ทั้งสองทีมที่เข้าร่วมเกมนี้ไม่ชอบพวกเขา ดังนั้นไม่สำคัญว่าใครจะชนะหรือแพ้หากไม่มีความปรารถนาที่จะชนะ พวกเขาจะมองว่ามันเป็นเกมที่น่าพึงพอใจแต่พวกเขาจะซาบซึ้งกับมันมากเกินไป บนเวทีหลักสวีเทียนหรันซึ่งดูตามปกติ นั่งอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆโดยมีร่องรอยของความประหลาดใจปรากฏบนใบหน้าของเขา แต่ลึกลงไปในดวงตาของเขามีร่องรอยของความขุ่นเคืองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผู้หญิงที่สวยแบบนี้ไม่ใช่ของฉันสิ่งที่น่าเศร้ายิ่งกว่านั้นคือฉันไม่มีทางเลือกเลย เมื่อสวีเทียนหรันคิดถึงสิ่งนี้เขารู้สึกเจ็บปวดราวกับแมงป่องพิษแทงหัวใจของเขาด้วยตะขอหาง เกมเริ่มต้นขึ้นขณะที่เจิ้งจ้านตะโกนหวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อก็ลงมือพร้อมกัน หวังตงเอ๋อยกมือขวาขึ้นที่ด้านข้างของเขาและแสงสีดำสนิทก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับแหวนวิญญาณสีดำมันเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สองของเธอค้อนเฮาเทียน ในอีกด้านหนึ่งหวังชิวเอ๋อก็ยกมือขวาของเขาขึ้นมาด้วย และแหวนวิญญาณทั้งหกที่อยู่ใต้เท้าของเขาก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ช่วงเวลาต่อมาผู้หญิงทั้งสองก็พุ่งเข้ามาหากันในเวลาเดียวกัน ไม่มีใครอนุญาตให้ใช้ความเร็วจนสุดขั้ว พวกเขาทั้งหมดพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ด้วยก้าวเล็กๆของพวกเขาปลิวไสว และทั้งสองฝ่ายก็เข้าใกล้เวทีการแข่งขันอย่างรวดเร็ว ระวังตัวด้วยหวังตงเอ๋อตะโกนแหวนวิญญาณอายุหมื่นปีที่มีสีดำราวกับหมึกก็ส่องแสงเจิดจ้า และค้อนห้าวเทียนขนาดเล็กแต่เดิมในมือของเธอก็ขยายออกอย่างรวดเร็ว โดยหัวค้อนจะใหญ่ขึ้นและด้ามค้อนก็ยาวขึ้นมันกลายเป็นค้อนสงครามด้ามยาวในทันที หัวค้อนมีรูปทรงกระบอกสูงเกือบสองฟุตและหัวค้อนสีเข้มมีเส้นเรียบง่าย สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือออร่าหนาที่อยู่ภายในนั้น ในกระบวนการพุ่งไปข้างหน้า หวังตงเอ๋อก็หันไปครึ่งทางโดยจับค้อนด้วยมือทั้งสองข้างแล้วเหวี่ยงมันไปข้างหลังเธอ หลังจากนั้นทันทีร่างกายที่บอบบางก็บิดตัวไปมาอีกครั้ง และค้อนเฮาเทียนก็หมุนตัวไปในอากาศ พัดพาลมชั่วร้ายอันน่าสะพรึงกลัวและเดินตรงไปที่หวังชิวเอ๋อและฟาดหัวเธอ พวกเขาเป็นพี่น้องกันจริงๆเหรอ เมื่อเห็นการโจมตีอันทรงพลังของหวังตงเอ๋อผู้ชมส่วนใหญ่มีความคิดเดียวกันในใจ เห็นได้ชัดว่าหวังชิวเอ๋อไม่ได้คาดหวังว่าหวังตงเอ๋อจะต่อสู้กับเธอในลักษณะนี้ เธอไม่เคยแสดงความอ่อนแอเลย เมื่อเกิดเสียงดังขึ้น เวทีการแข่งขันทั้งหมดดูเหมือนจะสั่นเทา นี่เป็นการปะทะกันของความแข็งแกร่งและความแข็งแกร่งอย่างเผด็จการ แม้ว่าหอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อจะดูเพรียวบางมากเมื่อเทียบกับค้อนเฮาเทียน แต่การปะทะกันอย่างกระทันหันเผยให้เห็นความได้เปรียบ ด้านความแข็งแกร่งขั้นสูงสุดของมันในทันทีและค้อนฟ้าใสก็เด้งขึ้นมาทันที เมื่อหวังชิวเอ๋อต้องการไล่ตามเธอ ร่างกายที่บอบบางของหวังตงเอ๋อกำลังเต้นราวกับผีเสื้อในดอกไม้ โดยที่เท้าซ้ายของเธอแตะพื้นเขายกเท้าขวาขึ้นและเหยียบน่องของเท้าซ้ายของเขาหมุนตัวไปในอากาศอย่างรวดเร็ว และค้อนที่บินได้ก็กระแทกมันลงไปอีกครั้งด้วยแรงผลักดันที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม เสียงคำรามดังขึ้นอีกคราวนี้หวังชิวเอ๋อได้เพิ่มความพยายามของเขาอย่างชัดเจน เป็นผลให้ก้าวของหวังตงเอ๋อถอยกลับอย่างรวดเร็วแต่แม้ในระหว่างการล่าถอย ร่างกายที่ละเอียดอ่อนของเธอยังคงหมุนอยู่ และมือของเธอดูเหมือนจะติดกาวไว้ที่ด้ามจับของค้อนเฮาเทียนโดยโบกมือสลับกันเพื่อให้มันหมุน หลังจากที่หวังชิวเอ๋อเคาะค้อนอันที่สองของหอกมังกรทอง เขาก็ดันด้วยมือซ้ายและส่งเงินด้วยมือขวาของเขา ปลายหอกมังกรทองได้กระแทกหน้าอกของหวังตงเอ๋อราวกับสายฟ้าแล้ว และค้อนอันที่สามของหวังตงเอ๋อก็ตกลงไปในขณะนี้มันตกลงมาอย่างถูกต้อง และหัวค้อนหนาก็กระแทกปลายหอกมังกรทองคราวนี้หวังตงเอ๋อมีความได้เปรียบ ไม่ว่าหวังชิวเอ๋อจะแข็งแกร่งแค่ไหนเธอก็ไม่สามารถฝ่าฝืนกฎแห่งธรรมชาติได้ ถือหอกมังกรทองไว้ในมือเดียวโดยมีปลายหอกอยู่ตรงหน้าเธอเป็นการยากที่จะออกแรงเลย แต่หวังตงเอ๋อกำลังเหวี่ยงค้อนด้วยกำลังทั้งหมดของเขา ในบรรดาวิญญาณอาวุธค้อนเฮาเทียนยังมีชื่อเสียงว่าทรงพลังที่สุดอีกด้วย ในแง่ของความแข็งแกร่งหวังตงเอ๋อนั้นได้กว่าหวังชิวเอ๋อมาก แต่ด้วยความช่วยเหลือจากค้อนเฮาเทียนและวิธีการต่อสู้อันทรงพลังของเธอ เธอยังสามารถใช้ความแข็งแกร่งของเธอจนถึงขีดสุดได้ ปืนมังกรทองถูกดึงกลับหวังชิวเอ๋อกดลงด้วยมือขวาของเขา และด้วยแรงกดของหอกมังกรทองบนพื้น ร่างกายของเขาก็เด้งขึ้นมาและเท้าขวาของเขาก็เตะคอของหวังตงเอ๋ออย่างชาญฉลาด แต่ดูเหมือนว่าหวังตงเอ๋อจะเข้าสู่สภาวะที่ยอดเยี่ยมในเวลานี้ ก้าวที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาหมุนอีกครั้ง และร่างกายของเขาก็ถอยกลับอย่างช่ำชองอีกครั้ง ในเวลาเดียวกัน ค้อนเฮาเทียนก็โจมตีด้วยลมชั่วร้ายเป็นครั้งที่สี่ ในเวลานี้ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าหวังตงเอ๋อกำลังใช้ทักษะการต่อสู้พิเศษ ทักษะการต่อสู้แตกต่างจากทักษะจิตวิญญาณ เป็นวิธีการต่อสู้ที่พัฒนาขึ้นตามลักษณะของจิตวิญญาณการต่อสู้ของตนเอง ร่วมมือกับวิญญาณยุทธเพื่อเพิ่มพลังของวิญญาณยุทธให้สูงสุด เป้ยเป้ยนั่งอยู่ข้างๆฮั่วอวี่เฮ่าและดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจในเวลานี้ นี่คือ วิชาค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนปรากฏว่าตงเอ๋อมีมือที่ทรงพลังเช่นนี้จริงๆ ความสามารถในการไล่ตามหวังชิวเอ๋อผู้ครอบครองพลังสูงสุด ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวแสดงให้เห็นว่าเทคนิคนี้ทรงพลังเพียงใด หวังชิวเอ๋อลดร่างกายของเธอลงหากเป็นคนอื่น เธออาจเลือกที่จะหลบซึ่งจะทำให้เธอมีโอกาสที่ดีกว่า อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับหวังตงเอ๋อเธอจะแสดงความอ่อนแอด้วยการหลบได้อย่างไร หอกมังกรทองเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ตัวหอกอยู่ใกล้กับหลังของเขาทันทีที่เขาก้มลง เขาก็สกัดค้อนด้วยหอกมังกรทองที่อยู่ด้านหลังของเขา ร่างของหวังชิวเอ๋อถูกกระแทกและจมลงและหวังตงเอ๋อใช้ประโยชน์จากแรงผลักดันเพื่อหมุนอีกครั้ง ในขณะนี้หอกมังกรทองในมือของหวังชิวเอ๋อก็แทงออกมา จับข้อบกพร่องในการหมุนตัวของหวังตงเอ๋อในระยะใกล้เช่นนี้หวังตงเอ๋อจะหลบได้ยาก ช่างเป็นหวังตงเอ๋อเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยเช่นนี้ฝีเท้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที มันไม่ใช่การหมุนตัวธรรมดาอีกต่อไปมันเป็นทักษะเฉพาะของนิกายถังเคลื่อนไหวดั่งเงาพลาย ค้อนอันที่ห้าคำรามเข้ามา แดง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  ค้อนเฮาเทียนและหอกมังกรทองยังคงปะทะกัน และการชนกันแต่ละครั้งจะทำให้เกิดเสียงดัง และเสียงคำรามแต่ละครั้งจะดังกว่าครั้งสุดท้าย ทั้งสองสาวไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณอื่นใด พวกเขาแค่อาศัยทักษะการต่อสู้และความแข็งแกร่งของตัวเองในการต่อสู้ ผู้ชมในกลุ่มผู้ชมต่างตกตะลึงในเวลานี้ ลีลาการต่อสู้ของหญิงผู้บริสุทธิ์เช่นนี้จะไม่ทำให้พวกเขาตกใจได้อย่างไร เมื่อพวกเขาปรากฏตัวต่อหน้าหญิงสาวที่น่าทึ่งสองคนในแง่ของความแข็งแกร่งเห็นได้ชัดว่าหวังตงเอ๋อเสียเปรียบทุกครั้งที่เธอชนกัน เธอจะโดนหวังชิวเอ๋อถอยหลังไปสองสามก้าว แต่เทคนิคในมือของเธอนั้นไม่เลอะเทอะเลย และด้วยความช่วยเหลือจากทักษะพัดเงาผีเธอไม่ได้ให้โอกาสแก่หวังชิวเอ๋อด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามในขณะที่การปะทะกันดำเนินต่อไปเมื่อการปะทะกันครั้งที่ยี่สิบเกิดขึ้น หวังตงถูกบังคับให้ต้องอยู่ขอบเวทีการแข่งขันหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเธออาจไม่สามารถต้านทานได้ หวังชิวเอ๋อหยุดมองหาช่องโหว่ในตัวเธอแล้วใช้หอกมังกรทองเพื่อสกัดกั้นเธอ ทุกครั้งที่หวังตงเอ๋อทุบตีเธอก็บล็อกมันการปะทะกันแบบเผด็จการกำลังเกิดขึ้น ความงามอันน่าทึ่งทั้งสองดูเหมือนกันทุกประการ และดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ไม่มีใครยอมแม้แต่นิ้วเดียว แดงแดงแดง ทักษะการตอกเสื้อคลุมแบบสุ่มของหวังตงเอ๋อเร็วขึ้นและเร็วขึ้น และเมื่อเธออยู่ใกล้กับขอบเวทีการแข่งขันหลายเมตรเธอก็ต่อสู้แบบเผชิญหน้ากันสามครั้งติดต่อกัน ถอยต่อไปขอบอยู่ตรงหน้าคุณแล้วหากเธอถอยออกไปอีกเธอจะโดนโล่ป้องกัน นั่นย่อมส่งผลต่อประสิทธิภาพของเทคนิคของเธออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกคนกังวลเกี่ยวกับหวังตงเอ๋อแต่มีเพียงคู่ต่อสู้ของเธอหวังชิวเอ๋อเท่านั้นที่ไม่คิดเช่นนั้น เพราะหวังชิวเอ๋อสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าดวงตาของหวังตงเอ๋อยังคงเต็มไปด้วยความตั้งใจในการต่อสู้ และโมเมนตัมของเธอก็ไม่ได้ลดลงเพราะการล่าถอยอย่างต่อเนื่องของเธอ เมื่อหอกมังกรทองเปิดค้อนฟ้าใสเป็นครั้งที่ยี่สิบสี่หวังตงเอ๋อไม่มีทางถอย นั่นคือเมื่อทันใดนั้นดวงตาของเธอก็สว่างขึ้นแสงสีทองอันแข็งแกร่งพุ่งออกมาจากร่างกายของเธอ และค้อนที่ยี่สิบห้าก็ออกมาอย่างดุเดือด หากการโจมตีนี้สะท้อนกลับเหมือนเมื่อก่อนมันจะกระทบกับเกราะป้องกันด้านหลังเธออย่างแน่นอน แต่ด้วยการแกว่งค้อนนี้ ร่างกายของหวังตงเอ๋อดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีทอง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าพลังวิญญาณของเขาได้รับการยกระดับจนถึงขีดสุด เมื่อมีเสียงคำรามอย่างรุนแรงค้อนเฮ้าเทียนของหวังตงเอ๋อสั่นสะเทือนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปเธอไม่ได้ล่าถอยอีกต่อไปและแม้ว่าค้อนจะยังคงถูกยกขึ้น แต่มันก็ไม่ได้แกว่งกลับแต่ร่างกายที่ละเอียดอ่อนของหวังชิวเอ๋อกลับสั่นเล็กน้อยและเธอก็ถอยหลังไปครึ่งก้าว หวังตงเอ๋อก้าวไปข้างหน้าหันร่างของเธอไปครึ่งทางแล้วเหวี่ยงค้อนที่ยี่สิบหก อีกครั้งที่เขาชนกับหอกมังกรทองคราวนี้เป็นหวังชิวเอ๋อที่ถอยหลังไปครึ่งก้าว เกิดอะไรขึ้นในกลุ่มผู้ชมฮั่วอวี่เฮ่าก็ดูตกใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ